ก้อนเงินนะครับถือว่าเป็นของล้ำค่านะครับ ซึ่งปกติจะเฮ็ดมาจากเงินของแท้นะครับ แต่ว่าทางศรีสะเกษนะครับได้นำเอาเรื่องของอลูมิเนียมนะครับเข้ามาบูรณาการนะครับ เอามาประยุกต์ใช้ให้เฮ็ดเป็นก้อนเงินที่สามารถเอาไปเป็นกระดุม หรือว่าเฮ็ดเป็นของที่จะไปตกแต่งเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ให้กับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลังจากที่หลอมอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับก็นำมาเทลงเบ้าหลอมนะครับ เบ้าหลอมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเฮ็ดมาจากดินเหนียวเผาเรียบร้อยนะครับ มีความแข็งแรง หลังจากนั้นก็ทำการลูบเทียนนะครับเอาเทียนทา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 เพื่อเวลาเฮาหลอมออกมาแล้วนะครับ ตัวเนื้ออลูมิเนียมนะครับจะบ่ได้ติดกับตัวดินเหนียวหรือว่าตัวเบ้าหลอมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็สิมีส่วนที่มันยื่นเป็นส่วนที่เฮาบ่ต้องการครับทำการตัดส่วนที่เฮาตัดแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปหลอมใหม่นะครับ หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่อไปนะครับตัวที่เฮาตัดแต่งเรียบร้อยสิมีลักษณะแบบนี้ครับ อาจจะบ่ทันสวยงามนะครับ ยังมีเหลี่ยมมีคมนะครับ มีส่วนที่มันยื่นออกมาอยู่ นำไปเจียครับเฮาสิเสียบเหล็กลงไปในตัวกระดุมเงินนะครับ แล้วก็ทำการจับนะครับ เป็นตัวจับตัวยึดตัวมัน เวลาเจียแล้วมันสิได้เจียได้รอบด้านนะครับ ถ้าบ่มีเหล็กเสียบเข้าไปในหูนะครับ มันก็สิเฮ็ดยากจักหน่อยนะครับ เจียครับ เจียจนมันเรียบนะครับ อ่า เรียบแล้วก็สิทำการแต่งนะครับ ต่อไป ลักษณะของกระดุมเงินหรือว่าเงินพดด้วงสมัยโบราณนะครับ มันสิมีด้านข้างที่มีการเซาะร่องลงไปนะครับ การเซาะร่องด้านข้างเฮาสิทำการเลื่อยลงไปนะครับ เลื่อยเลื่อยลงไปให้มันเป็นร่องเป็นแนวแล้วก็คว้านด้านในให้มันใหญ่นะครับ ให้มันใหญ่จักหน่อยนะครับ หู้ตรงนี้หรือว่าตรงส่วนตรงนี้นะครับเฮาสิทำการเอาไว้สอดด้ายหรือว่าสอดตัวเส้นไหมนะครับ เวลาเอาไปตกแต่งเป็นกระดุมเสื้อนะครับ ตรงนี้สำคัญแฮงนะครับ ถ้าบ่มีตรงนี้นะครับสิบ่สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นกระดุมเสื้อพื้นบ้านได้นะครับ ทำการตีตอกลงไปเพื่อให้ตรงปลายของหู้นะครับ มันจดกันนะครับ หลายคนถามเข้ามาว่าเวลาใส่กระดุมมันสิบ่หลุดบ่ครับ นี่ครับเฮาตอกให้ตรงปลายมันติดกัน แต่ว่าในส่วนของลึกๆเข้าไปเนี่ยมันจะมีหูอยู่นะครับ สามารถแหย่เข็มหรือว่าสามารถสอดด้ายเข้าไปได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการตอกลายครับ ลายที่เฮามีก็มีหลายครับ มีตั้งแต่ลายดั้งเดิมนะครับ ลายที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็คือลายดอกลำดวนนะครับ ก็มีความหมายดีๆครับ แสดงถึงความฮักนะครับ แล้วก็มีลักษณะรูปทรงที่สวยงามครับ ดอกลำดวนนะครับ หลังจากตอกลายแล้วนะครับก็สิทำการขัดเงาเจียใหม่นะครับตัวขัดเงาหรือว่าตัวเจียในรอบนี้นะครับ จะเป็นหัวลักษณะเหมือนแบบผ่านะครับ แต่ว่าสิใส่พวกไขปลาวาฬนะครับ เข้าไปเพื่อเร่งให้มันมีความมันวาวจักหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับสิเฮ็ดให้กระดุมเงินหรือว่ากระดุมอลูมิเนียมของเราที่เป็น พดด้วงนะครับ หรือว่าที่เป็นเงินก้อนเนี่ย มีความมันวาวแบบนี้เลยครับ นี่ก็เป็นการต่อยอดนะครับ สืบสานภูมิปัญญาการตีกระดุมเงินนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนวัสดุเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้หรือว่าการสวมใส่ แล้วก็ราคาที่บ่แพงเกินไปนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม สวัสดีครับ